ผลปีศาจใหม่สุดโกงของเหล่ากัปตันยักษ์แห่งกลุ่มหนวดดำและกลุ่มนี้กำลังจะมีสงครามพร้อมๆกันถึง3ด้านเกเรมีเรื่องกับเขาไปทั่วเลยนะสถานะของโมเรียเป็นยังไงบ้างการที่เจอสถานการณ์แบบนี้เขาจะตายหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงผลปีศาจสุดโกงของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเองครับก็จากตอนล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยผลปีศาจใหม่ของกลุ่มหนวดดำที่เราไม่ได้เคยรู้มาก่อนหน้านี้เพิ่มเติมมาอีก3ผลปีศาจนั่นเองนะเราก็จะพูดรวมไปถึงสถานการณ์ในแต่ละด้านของกลุ่มหนวดดำด้วยนะครับที่กำลังจะมีศึกการต่อสู้ถึง3ด้านด้วยกันนะครับ <laughs> โอ้โหศึกเยอะเหลือเกินนะไอ้แก๊งนี้นะอ่ะเราก็จะพูดถึงความฝันของเจ้าตัวหนวดดำด้วยนะครับเราก็ได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงนะครับว่าไอ้เจ้าตัวหนวดดำเนี่ยจับโคบี้มาเพราะอะไรมีเป้าหมายอะไรกันแน่นะผลปีศาจชิมะชิมะหรือว่าผลเกาะครับเป็นความสามารถพิเศษของราชาจอมโฉดอาวาโลปีซาโลครับเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์เกาะนั่นเองครับโดยในตอนล่าสุดเราจะเห็นว่าปีซาโร่เนี่ยเหมือนกับหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของเกาะไปแล้วครับเขาสามารถพูดคุยผ่านกะโหลกยักษ์ของเกาะได้เขาสามารถแทรกตัวตามส่วนต่างๆของเกาะได้เมื่อมีคนที่อยู่บนเกาะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในจุดต่างๆของเกาะตัวปีซาโร่นั้นก็จะสัมผัสได้ด้วยเช่นกันนะครับว่าเอ้ยตรงนู้นมีการขยับตรงนู้นใครมีการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะแน่นอนครับว่าดูแล้วเนี่ยแม่งเป็นความสามารถโกงๆอย่างหนึ่งเป็นความสามารถที่โคตรจะรับมือยากอย่างหนึ่งนะครับคือการที่มันเป็นเกาะทั้งเกาะเนี่ยถ้ามันสั่งควบคุมสภาพแวดล้อมหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆนานาในเกาะได้เนี่ยเอามาโจมตีเอามาทำร้ายหรือว่าสร้างเป็นสถานที่ที่แบบลายล้อมคุมขังศัตรูอะไรแบบนี้ครับมันก็ดูแบบรับมือยากมากๆนะโดยความสามารถในลักษณะนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับความสามารถที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วบ้างนะครับอย่างเช่นความสามารถของพีก้านะพีก้านั้นเป็นมนุษย์หินที่หลอมรวมกับหินได้ครับเราก็จะเห็นว่าโหแม่งพีก้าแม่งกลายเป็นแบบหินยักษ์ใหญ่ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์เลยนะครับ feel ปิซาโร่แม่งก็คล้ายๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าปิซาโร่เนี่ยแม่งจะ advance กว่าพีก้าแม่งหลอมรวมตัวเองได้กับแค่หินใช่ไหมแต่ว่าปิซาโร่เนี่ยแม่งหลอมรวมตัวเองเป็นเกาะไปเลยนะครับกับอีกความสามารถหนึ่งที่มีความคล้ายๆกันก็คือบูเลตนะฮะบูเลตเป็นมนุษย์รวมร่างทำให้เขาเนี่ยรวมร่างกับสิ่งต่างๆนานาได้และในเดอะมูฟวี่เนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยความสามารถของผลปีศาจที่ตื่นแล้วของบูเลตนะครับกลายเป็นว่าไอ้เจ้าบูเลตเนี่ยแม่งรวมร่างกับเกาะทั้งเกาะเลยและความสามารถแบบแม่งโกงมากแม่ง full power มากครับแม่งกลายเป็นตัวยักษ์ใหญ่ควบคุมเกาะได้นะผมกลายเป็นอสุรกายยักษ์ที่มีพลังโจมตีมหาศาลมากแล้วใช้ combo กับฮาคีได้ด้วยได้แม่ง <laughs> โกงจัดจริงๆนะเพราะฉะนั้นมองเบื้องต้นนะครับผมมองว่าปิซาโร่เนี่ยก็น่าจะมีความสามารถแบบเหมือนพีก้านะครับผมเหมือนบูเลตนะครับแต่ว่าอาจจะมีความโกงกว่าก็เป็นได้ครับเพราะว่าในเรื่องในเวลานี้เนี่ยไอ้พวกเหล่ากัปตันยักษ์ของกลุ่มหนวดดำแต่ละคนมันก็เปรียบเสมือนเป็นตัวบอสด้วยกันทั้งนั้นมีดีกรีเป็นตัวบอสด้วยกันทั้งนั้นนะครับความสามารถก็น่าจะโกงแล้วก็โหดกว่าความสามารถจากผลปีศาจที่เราเคยเห็น ผ่านๆมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะด้วยความสามารถลักษณะนี้เนี่ยมันรับมือยากตรงที่ถ้าต่อสู้กับปิซาโร่ถ้าเป็นการโจมตีหรือทำร้ายก่อนนะครับตัวปิซาโร่เองเนี่ยจะไม่ได้รับ damage หรอกนะครับเพราะว่าไอ้พื้นที่เกาะเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ปิซาโร่ควบคุมนะครับถ้าจะโจมตีหรือว่าจะเผด็จศึกปิซาโร่จริงๆเนี่ยต้องทำการหาร่างจริงของปิซาโร่ให้เจอแล้วก็ทำการเผด็จศึกปิซาโร่โจมตีปิซาโร่ร่างจริงให้ได้นะถึงจะโค่นล้มปิซาโร่ได้นะครับและคิดดูคือถ้าแม่งหลอมรวมทั้งเกาะไปแล้วเดี๋ยว มันเคลื่อนย้ายตัวเองได้ไปในทุกส่วนของเกาะในขณะที่มันควบคุมเกาะได้ทั้งเกาะนะครับผมมันรับมือยากนะฟังดูน่าปวดหัวมากนะส่วนเรือรบยักษ์ซาฮวนบูเขากินผลปีศาจเดกะเดกะเข้าไปเป็นผลปีศาจใหญ่ยักษ์ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ขยายร่างนั่นเองครับความสามารถของซาฮวนวูฟจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการบอกใบ้ออกมาใน Vivre Card แล้วนะครับว่าซาฮวนวูฟสามารถขยายร่างตัวเองได้เป็นผลมาจากผลปีศาจครับซึ่งก็ไม่คิดครับว่าก็จะเล่นใช้คำตรงๆกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่าแม่งก็เป็นผลปีศาจใหญ่ยักษ์นะผมขยายร่างตัวเองได้นะ ตรงๆดื้อๆเลยนะแต่คราวนี้ครับผลปีศาจนี้เนี่ยไม่มีความโกงเมื่อผู้ครอบครองเป็นซาฮวนวูฟนี่แหละครับคือไซส์แล้วก็ขนาดของซาฮวนวูฟเนี่ยแม่งสูงมากแม่งตัวยักษ์ใหญ่มากครับซึ่งจากที่เราเห็นในภาพเนี่ยจะเห็นว่าโหซาฮวนวูฟที่นอนอยู่เนี่ยตัวแม่งใหญ่จริงอะไรจริงเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆครับว่าความใหญ่นั้นคือน้ำหนักยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งมีน้ำหนักมากยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นในการโจมตีในการกระแทกในการออกท่าทางต่างๆนานานะครับและด้วยซาฮวนวูฟที่ไซส์ยักษ์ใหญ่กันสักขนาดนี้ครับการโจมตีของเขานั้นย่อมมีความทรงพลังมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะเรื่องการทำลายล้างของซาฮวนวูฟเนี่ยเรียกว่าคงเป็นเบอร์ต้นๆของกลุ่มหนวดดำเลยก็ว่าได้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นทั้งปีซาโร่แล้วก็วาโกช็อตเนี่ยพูดคุยกันใช่ไหมครับวาโกช็อตเนี่ยพูดคุยแล้วสิว่าเขาเนี่ยจะเผาเมืองทิ้งนะครับแต่ปีซาโร่ไม่ยอมครับวาโกช็อตก็บอกต่อครับว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งดีกว่าการให้ซาฮวนวูฟจัดการเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เหรอนั่นแปลว่าถ้าซาฮวนวูฟออกอาละวาดขึ้นมานะครับ <laughs> บ้านเมืองตึกลาบ้านช่องนี่เละเทะตุ้มเป๊ะแน่นอนนะเบื้องต้นตามที่เรารู้ส่วนสูงของซาฮวนวูฟถูกระบุใน Vivre Card นะครับว่าสูงสุดอยู่ที่ 180 เมตรนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้รู้แบบชัดเจนสักทีนะครับว่าไอตัวยักษ์ใหญ่หรือความยักษ์ใหญ่ที่เห็นเนี่ยมันเป็นแบบ max สุดที่ 180 เมตรแล้วหรือยังนะ แต่คือเท่าที่เห็นนี่แม่งก็ใหญ่มากนะถ้าแม่งใหญ่ได้ยิ่งกว่านี้อีกก็โอ้โหน่ากลัวสุดๆเลยนะส่วนด้านวาโก้ช็อตกินผลปีศาจกาบูกาบูหรือว่าผลสุราเข้าไปทำให้เขานั้นกลายเป็นมนุษย์เหล้าครับตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นเขาโชว์ความสามารถในรูปแบบอะไรที่มันจับต้องได้นะครับก็เลยยังไม่ได้รู้ความสามารถเหมือนกันนะครับว่าไอ้ผลสุราที่ว่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะแต่เราจะเห็นว่าวาโก้ช็อตเนี่ยนั่งอยู่บนฟองอากาศนะครับซึ่งเหมือนกับเป็นฟองอากาศที่แม่งลอยออกมาจากปากซาฮวนวูฟนะ คือปกติแล้วฟองอากาศเนี่ยมันไปนั่งไม่ได้หรอกนะครับก็เลยไม่แน่ใจครับว่าการที่เขาสามารถนั่งบนฟองอากาศได้เนี่ยมันเป็นความสามารถมาจากผลสุราของเขาหรือเปล่านะก็ต้องรอดูในภายภาคหน้าต่อไปแล้วกันครับว่าผลปีศาจของเขาเนี่ยครับจะมีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้างนะแต่ผมมองว่ายังไงแล้วก็ต้องเป็นผลปีศาจที่แบบโกงๆอยู่แล้วนะครับเป็นโจรสลัดที่สุดแสนจะชั่วร้ายสร้างวีรกรรมชั่วร้ายเคยอยู่ในคุกนรกเลเวล6อะไรแบบนี้ครับพลังของพวกนี้เนี่ยมันโกงอยู่แล้วแน่นอนนะมาพูดเรื่องความฝันของเจ้าตัวหนวดดำกันต่อครับตอนนี้เราได้รู้ครับว่าหนวดดำจับโคบี้มาเพราะว่าอยากจะเอาโคบี้ไปต่อรองกับรัฐบาลโลกเพราะเขานั้นอยากจะเปลี่ยนให้เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยกลายเป็นอาณาจักรอย่างเป็นทางการมันจะได้กลายเป็นอาณาจักรภายใต้สังกัดรัฐบาลโลกและเขาเนี่ยก็จะเป็นราชาแห่งอาณาจักรหนวดดำยังไงล่ะเซฮ่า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 ประเด็นคืออย่างโจรสลัดจอมวายร้ายอย่างหนวดดำมึงเป็นบ้าอะไรทำไมถึงอยากจะไปเป็นคนในสังกัดรัฐบาลโลกอะไรประมาณนั้นครับเป็นสิ่งที่แฟนพีก็แบบงงเกาหัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะการที่มันอยู่ของมันอย่างนี้มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะไปให้โดนรัฐบาลโลกครอบหัวหรือว่ามีอำนาจเหนือตัวมันเองทำไมอะไรแบบนี้นะการกระทำของหนวดดำก็เป็นสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกันครับกับการที่เขาเคยจับเอสแล้วก็เอาไปแลกกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดนะ <laughs> ก็มามุกเดิมอีกแล้วนะสำหรับเจ้าหนวดดำนะคือผมก็เชื่อแหละครับว่าตัวหนวดดำเองเนี่ยมันก็เป็นวายร้ายอยู่วันยันค่ำนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดอยากจะให้อาณาจักรของเขานะครับกลายเป็นสังกัดรัฐบาลโลกนะครับแล้วก็จะได้เป็นราชาของอาณาจักรตัวเองยังไงก็ตามทีเนี่ยแต่ว่าตัวหนวดดำนั้นคงไม่ยอมที่จะอยู่ใต้ใครจริงๆหรอกครับด้วยความโฉดชั่วร้ายของเจ้านี่เนี่ยมันก็คงจะมีแผนเบื้องลึกเบื้องหลังซ่อนอยู่อีกทีนั่นแหละนะถ้ามองแบบเบื้องต้นเลยการที่เป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกเนี่ยจะได้สิทธิ์อะไรบ้างครับถ้าเป็นประเทศที่อยู่ในสังกัดรัฐบาลโลกใช่ไหมครับแล้วเจ้าตัวหนวดดำเนี่ยมีการส่งสวยมีการจ่ายเงินให้กับเผ่ามังกรฟ้าหรืออะไรแบบนี้ครับตัวหนวดดำเองเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เข้างานประชุมรีเวอรี่ด้วยครับพอเข้าไปสู่งานประชุมรีเวอรี่เข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนะครับผมว่าประเด็นมันอาจจะอยู่ตรงนั้นนะคือตัวหนวดดำเนี่ยอาจจะมีแผนเข้าไปปั่นป่วนในงานประชุมรีเวอรี่หรือว่าอาจจะมีแผนชั่วร้ายในการบุกรุกแมรี่จัวก็เป็นได้นะโดยกรณีคล้ายๆแบบนี้เคยมีมาก่อนให้เราเห็นแล้วด้วยนะครับก็คือกรณีของเจ้าวาโปนะตอนแรกก็ตกระกำลำบากอะไรกันไปครับแต่ว่าเราจะได้เห็นในวิสตอรี่นะครับอาจจากการที่เขาสามารถฟื้นฟูตัวเองกลับมาร่ำรวยได้นะครับจากการที่เขาสร้างเหล็กชนิดใหม่ขึ้นมานะครับพอร่ำรวยขึ้นมากลายเป็นราชาของอาณาจักรใหม่แบล็กดัมคงมีเงินถึงแล้วก็ร่ำรวยอะไรกันพอสมควรครับเขาก็เลยมีสิทธิ์ที่จะไปเข้างานประชุมรีเวอรี่อะไรกับเขาด้วยนะกับความฝันที่จะเป็นราชาของอาณาจักรตัวเองของหนวดดำเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเฮ้ยแม่งก็มี feel มีบรรยากาศคล้ายๆกับประวัติล็อกดีซีเบคที่เราเคยรู้ด้วยใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าล็อกดีซีเบคเนี่ยเคยถึงขั้นที่ว่าอยากจะเป็นราชาของโลกใบนี้อะไรแบบนี้นะ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันครับว่าความฝันของหนวดดำนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับแล้วการกระทำของหนวดดำที่มันมีความคล้ายคลึงกับล็อกดีซีเบคเนี่ยครับเขามีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่กับล็อกดีซีเบคนะก็รอเฉลยรอการยืนยันในตอนต่อไปนะในตรงนี้ขอพูดถึงกราฟด้วยนะครับคือเราจะเห็นว่าตัวหนวดดำเนี่ยจับโคบี้เพื่อที่จะต่อรองกับรัฐบาลโลกใช่ไหมครับผมเลยมองว่าในกรณีของกราฟอะถ้าต่อสู้ในศึกเกาะโจรสลัดทาจิโนสึแล้วเกิดแบบเพลี่ยงพล้ำจริงๆโดนจับตัวได้หรืออะไรอย่างนี้จริงๆครับสมมุตินะถ้าเพลี่ยงพล้ำจริงๆนะ ยังไงแล้วกราฟก็ไม่น่าตายนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเพลี่ยงพล้ำก็คงจะโดนจับตัวนั่นแหละครับและตัวดำเนี่ยก็คงจะเอากราฟไปต่อรองนู่นนี่นั่นนะผมเหมือนกับที่จับตัวโคบี้เพื่อที่จะเอาโคบี้มาต่อรองกับรัฐบาลโลกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะสำหรับเหล่าแฟนคลับของกราฟหรือคนที่เชียร์กราฟนะ ถามว่าโอกาสแพ้หรือโอกาสเพลี่ยงพล้ำมันมีไหมมันก็มีแหละครับผมมันก็ไม่มีอะไร 100% หรอกนะในเรื่องแบบนี้นะเพียงแต่ว่าโอกาสที่กราฟจะตายนั้นน้อยมากนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเพลี่ยงพล้ำหรือแพ้ก็คงจะโดนพวกกลุ่มหนวดดำจับตัวไว้ก่อนเพื่อเอาไปเป็นเครื่องต่อรองกับรัฐบาลโลกนั่นเองนะศึกแรกที่เราเคยเห็นเลยเนี่ยก็คือกลุ่มหนวดดำปะทะกับกลุ่มลอใช่ไหมครับโดยศึกนี้เนี่ยทางด้านกลุ่มหนวดดำก็จะมีตัวหนวดดำเองมีแวนออเกอร์มีด็อกคิวมีเบอร์เจสมีมาสตองเกอร์ครับต่อสู้กับกลุ่มลอกลุ่มลอก็จะมีตัวหลักๆก็คือตัวลอเองครับมีเปโปเป็นมือขวาของลอมีซาจิมีแพนกวินนะจริงๆและเปโปก็เก่งแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต่อสู้ตอนคืนเปโปก็น่าจะใช้พลังได้เต็มที่มากกว่านี้เพราะว่าเปโปมันจะใช้ร่างซูลองได้ไงตรงนี้เนี่ยเคยบอกไว้แล้วครับเบื้องต้นในเมื่อมันยังไม่มีการอัปเดตในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ยังคาดว่าตัวหนวดดำน่าจะยังต่อสู้ติดพันกับลออยู่นั่นแหละครับมันยังไม่มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้เลยนะส่วนศึกอีกด้านหนึ่งครับที่เราเห็นในตอนล่าสุดนี้เลยเนี่ยก็คือเรากลุ่มหนวดดำที่อยู่ในฐานทัพโจรสลัดฮาจิโนสึครับมีวาสโก้ครับมีชิริวมีปิซาโร่แล้วก็มีซาฮวนวูฟครับโดยด้านนี้ต้องบอกว่าเจอศึกหนักเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเจอกับพลเรือโทในตำนานอย่างกราฟนะครับผมคือกราฟได้แม่งโชว์ของแบบทีเด็ดเลยนะพร้อมกับหน่วยซอสซึ่งหน่วยซอสเนี่ยก็มีทหารเรือยศสูงๆอย่างน้อย2คนที่เราเห็นนะครับระดับพลเรือตรี2คนอย่างกรูดนะครับแล้วก็คุจากุนะเป็นหลานของพลเรือโทสลูด้วยนะก็ดูแล้วท่าทางฝีมือพอตัวเหมือนกันนะครับหน่วยซอสมากันหลายคนเลยครับแล้วก็มีทาชิงิอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้อาจจะได้รับการสมทบจากเพโลนาแล้วก็โมเลียด้วยก็เป็นได้ครับคือเรารู้ใช่ไหมครับว่าเพโลนาช่วยเหลือโคบี้โดยมีเงื่อนไขให้โคบี้ไปช่วยเหลือโมเลียอีกทีนึงและสถานการณ์ตามที่เราเห็นเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าโคบี้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วมีการช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานาด้วยแถมโคบี้ยังใจดีเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อซะอีกด้วยนะครับถ้าคิดง่ายๆถ้าโคบี้ช่วยเหลือนักโทษคนอื่นๆได้เยอะสักขนาดนี้เนี่ยนั่นแปลว่าโคบี้ก็น่าจะช่วยเหลือเก็กโคโมเลียออกไปแล้วด้วยเช่นกันใช่ไหมครับถ้าแบบมองแบบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ต่อสู้อะไรกันขึ้นมาครับแล้วถ้าเก็กโคโมเลียถูกดึงให้มาร่วมวงการต่อสู้ด้วยเนี่ยเก็กโคโมเลียนั้นก็คงจะต้องต่อสู้กับพวกกลุ่มหนวดดำนั่นแหละครับเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรอดออกไปจากเกาะนี้นะครับอาจจะเป็นการร่วมมือกันชั่วคราวของโมเลียกับหน่วยซอสก็เป็นได้นะเพราะยังไงแล้วโมเลียที่มันโดนกลุ่มหนวดดำจับตัวไว้เนี่ยมันแปลว่า ตัวโมเรียเนี่ยไม่ได้คิดที่จะเข้าพวกกลุ่มหนวดดำหรอกนะครับถ้ามีการต่อสู้ขึ้นมาจริงทั้งโมเรียและก็เพโลนานั้นคงจะเลือกต่อสู้กับกลุ่มหนวดดำเพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นออกจากเกาะนี้ให้ได้ก่อนอาจจะเป็นการร่วมมือเฉพาะหน้าอะไรกันไปนั่นเองนะส่วนด้านหนึ่งอันนี้น่าสนใจครับสถานการณ์ที่เกาะเอ็กเฮดครับศึกด้านที่3ของกลุ่มหนวดดำครับถ้าเราเห็นด้านแรกแล้วก็ด้านที่2ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคาดว่าไอ้ด้านที่3เนี่ยก็ต้องเป็นพวกเหล่าสมาชิกที่เราไม่ได้เห็นใน2ด้านนั่นแหละครับมันก็จะเหลือแค่คุซันนะครับเหลือลาฟิตแล้วก็เหลือเดวอนนั่นเองครับก็ต้องรอการยืนยันรอการเฉลยที่แท้จริงอีกทีนะครับว่าจุดประสงค์ของกลุ่มหนวดดำที่เดินทางไปยังเกาะเอเฮดเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะโดยศึกด้านที่3ของกลุ่มหนวดดำนี่ครับก็มีโอกาสจะได้พบเจอกับกลุ่มหมวกฟางนะครับ CP0 ยอร์กที่ควบคุมเซราฟิมพวกกองทัพเรือรัฐบาลโลกนะผมมีพลเอกคิสรุแล้วก็ห้าผู้เฒ่าอย่างแซตเทิร์นด้วยนะ ด้านนี้ได้แม่งแบบมั่วจัดๆนะผมหลายขุมกำลังหลายพรรคหลายพวกหลายฝ่ายเสียเหลือเกินนะย้ำนะครับว่าในศึกด้านที่3เนี่ยเป็นการคาดเดานะครับว่าคนที่น่าจะโผล่มาเนี่ยที่บอกว่ามีคุซันลาฟิตเดวอนนะเป็นการคาดการณ์จากการที่ตัวละครเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีบทบาททั้งตอนต่อสู้กับลอแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึครับคือไอ้สามคนนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เหลือนะก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เดินทางไปยังเกาะเอเคนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าสำหรับศึกทั้ง3ด้านของกลุ่มหนวดดำเนี่ยคิดว่าแต่ละด้านนั้นจะลงเอยยังไงจะมีผลลัพธ์ยังไงนะและใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้จากที่ผมพูดไปในคลิปนี้ครับก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะกดสั่นระฆังกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์สำคัญมากนะเป็นการส่งเสริมอัลกอริทึมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะผมใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้สงกรานต์นี้นะครับไปสาดน้ำสาดท่านะครับใครเป็นผู้หญิงก็ขอให้มีหนุ่มมาจีบเยอะๆนะครับใครเป็นผู้ชายนะครับไปแปะแป้งสาวคนไหนก็ขอให้ได้พูดคุยสานสัมพันธ์ต่อให้ได้มีแฟนในวันสงกรานต์กันไปเลยนะ ขอให้มีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆในช่วงฤดูร้อนนี้นะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ